อืมก็ ขอต้อนรับ เพื่อนๆ พี่ๆ ชาว Point Blank หรือว่าชาว พี บี Beta ทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Ozunu Gamer อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า จะเรียกว่า clan มาหวด clan ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่า clan มางัดกับกู เขามากันแค่ห้าคน แต่ว่า clan จันทราเนี่ยมากันถึงแปดคนกันเลยทีเดียว วันนี้เนี่ยผมก็มีโอกาส ถ่ายทำคลิปแบบนี้ อีกเช่นเคยนะครับผม ก็ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเนาะ อะไรประมาณนี้ วันนี้เนี่ย ได้มีโอกาสมาเล่นกับแคนมางัดกับกูสิ เป็นแคนลูกซองอีกแคนหนึ่ง ที่ ฝีมือก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็เลย ได้ทำการถ่ายคลิปเอาไว้ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ว่าระหว่างแคนจันทรา แคนมางัดเนี่ย เวลาเขาเล่นกันเนี่ย มันจะตึงขนาดไหน แต่ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยเนาะ ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง จะเป็นแนวหลังให้เพื่อน หรือว่าจะอยู่ข้างหลังให้เพื่อน แล้วก็คอยบอก คอยพูดคุย คอย support ให้เพื่อนๆในทีมอีกทีหนึ่ง วันนี้เนี่ยเป็นปืนลูกซองล้วนที่เราเอามาเล่นกัน ไม่มีระเบิด ไม่มีปืนพกใดๆทั้งสิ้น สภาพบรรยากาศนี่ก็ พอๆกับสงครามโลกครั้งที่สองก็ว่าได้นะครับ แต่ละคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยของแคนจันทรานะ เรียกได้ว่าเป็นแนวหน้า หรือว่าตัวตึงของแคนจันทราเลยก็ว่าได้ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปตึง อะไรกับเขาหรอกนะหมายถึงว่าการเล่นนะครับ การเล่นวิธีการเล่นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเข้าใจผิดกัน โอเค ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมารับชมกันเหมือนเดิมเนาะว่าเราเล่นกับแคนมางั้นเนี่ย มันจะตึงเปรี้ยขนาดไหน เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับ
แล้วมาแล้วมาแล้วศูนย์หาศูนย์หก
เราส่วนตัวศูนย์ บนดิดบนดิด
อู้โอ้โหมันกลางบ้านแม่งเต็มร้อยเลย
ฮะขี้หมู
เป็นร้อย
หมูจัดหมูจัดหมูจัด
โอ้โหสัตว์
โอ้ยเชี่ยเยอะจริงไงครับ ไม่น่าโดดไปเลย
โอ้โหนี่มันพันเลยวะ
โอ้ขวาขวาใกล้ขวาใกล้
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เลือดเลือด
เฮ้ยโอ้โหผมมาถือหามเอ้ย
เครื่องมาจะได้วะ
นะ <laughs> กูยังเล่นได้นะใช่ไหม
เอาบ้างเอาบ้าง
ขวารถ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะดีแกมีคนดีแก
เฮ้ยทั้งโดดทั้งโดดทั้งโดดการเนี้ยละมั้ง
เครื่องดูดการเนียนอ่ะ
ตายตาย
<laughs> อ๋อไงมีคนแค่ติดเยอะ
เครื่องสิบมาแล้ว
ติดเดี๋ยวก็โดนเมียตบ
เอาเฮ้ย
เอาเอาเอา
ไอ้น้องเวนเนี่ยป่ะ
เอาเฮ้ย ธนัท
เอาเข้า
เอาซ้ายเข้า
กลาง
มาไงเนี่ย
ซ้าย
กลางบ้านเรา
มึงเข้ามายังไงเนี่ย
ขอแวะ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 
เฮ้ยขวาวาบขวาวาบเออแตก
ตายตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย ไอ้ตุ้มโดด
โดดโดด
บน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 
ทั้งโดดคือบ่เบิ่งมา
ตาย
เออทั้งโดดคือบ่เบิ่ง
เตือนเหี้ย
เอาเฮ้ย คือบอกเบิ้งกันนะ
อืมไอคือเบิ้งนะ
ซ้ายซ้าย
คือบ่เบิ่งคือบ่เบิ่ง เฮ้ยกลางเนี้ยเลยคือบ่เบิ่ง
มันอยู่ขัวมันอยู่ขัว ไอ้ฝาตัว
ขำเหี้ยอะไรขำเหี้ยอะไรบันฮะ
ฝาฝา
เอาไอ้เหี้ยยังอยู่
โอ้โห
บนโดดบนโดด
โบโด
ตอนเนี้ย
สายไตสายไตสายไต
เฮ้ยทั้งโดดทั้งโดดทั้งโดดกลางเนี้ยระวัง
เทิงโดดเทิงโดดกันเนี่ยน่ะ
คนกระเด้งกระดาน
กลับไปแล้ววะ
ระวังอีเลสอีเลส
เฮ้ยวางกลางเนี้ยกลางเนี้ยระวัง
ตายตายตรงลิฟต์ตัว
ได้ทุนได้ทุน
หมด
เฮ้ยขวาออกขวาออกกูเจ็บตาย กูเกิดเกิดห้าสิบไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย
ใครไม่สูงเกิดร้อยเลนวะ
เอาบ้างเอาบ้าง
ไอ้โบโดดด้วยกลางกลางลงซ้าย
เอาไว้กลางเนียน
ไม่ก่อน
ตาย ตาย
โดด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 
ตาย
กลับมันกลับมันกลับมันกลับมากระซื้อกลับมากระซื้อ
ตายหมด เกี้ยงเกี้ยงเกี้ยงหนักขึ้นหนักขึ้น
เฮ้ยทั้งโดดทั้งโดดทั้งโดด ใครมาเคลียร์จำเฮียอะไรวะสัตว์
เอาเกมจิงโจ้ไม่เคยเล่นอ่ะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย เหี้ย
ข้ามันใจไปถูน กลับมากลับมัน
อุ้ยตรงนี้
เฮ้ยปืนอย่างเบาไอ้สัตว์ เฮียกดไปสี่เมตรไม่ตาย
ขอไหมขอไหม
ตาย
เฮ้ยฝาฝาแว็บ
โอ้ยเจ้าขวาออก
ไม่น่าแล้วอะไรมันปาด ขวาเดินขวาเดินขวาวุฒิ
โอ้กลางกลาง กลางบ้านน่ะ
เครื่อง
ขวาเข้า ตาย
ตาย
ขวาเข้าตาย อิดเลสอิดเลส
ฟังมัน
ตาย
เข้าบ้านเยอะเข้าบ้านเยอะ
ตาย
อุ้ยขวาไกล
กระโดด
อุ้ยขีดเดียว
หัวกล้วย
หืม
ไม่ต้องให้มันร้อยตัวได้ปะ
เฮ้ยอย่าพูดดิมันเป็นลาง
เฮ้ย นี่เก้าเก้าแล้ว
นี่อ่ะพี่ตัว
ไปโทษโอ๊
นี่อ่ะ
ที่ร้อยพี่ไหน
ตไหนวะ
โอ้เอาอีก
โอ้
บอกแล้วมันเป็นลาง
โอ้ยโอ๊ต ลังอะไร
ลางสังหอน
ลังสะห้อนอ่ะ
เออลางสังหอน
อ๋อบงลังสะอ้อน
ลังสะห้อนอ่ะ
ลางสังหอน
ลังสะอ้อนอ่ะ
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, 'cause I'm not.